โจทย์นี้บอกว่าให้กระซิบ Why คือ your voice only ให้กระซิบคำที่อยากพูดให้อีกคนได้ยินแล้วให้เขาอยากให้เขาได้ยินว่าอะไร
กำลังจะถามว่าให้ปิด ISOMAX ไหม
ไม่ปิดไม่ปิด
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ปิดมันจะเขิน
นะ
ไม่เขินหรอกไหนลองสิ
อยากฟังด้วยเหรอ
ไม่ได้หรอก
อยากฟังไหม ก็ได้ ปิดหูนะ
อย่าแอบฟังนะอย่าแอบฟัง อย่าแอบฟังนะ
ขอบคุณที่เกิดมาบนโลกนี้นะ
อะไรนะ ไม่บอกเดี๋ยวก่อนไม่ใช่อะไรเขากระซิบข้างที่หลิงหลิงใส่หู แล้ว หูอะ แล้ว
อ่า
หูมันมีพลาสติกบังอยู่ก็คือหลิงหลิงไม่ได้ยิน
งั้นเอาใหม่
เอาใหม่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ขอบคุณที่เกิดมาบนโลกนี้นะ
เขาพูดว่าอะไรนะ ขอบคุณอะไรนะ ขอบคุณที่เกิดเขาพูดว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าขอบคุณที่เกิดมาบนโลกนี้นะ
ขอบคุณที่เกิดมาบนโลกนี้นะ แล้วหลิงหลิงอยากกระซิบเขาไหมอ่ะ
หลิงอะคะ ก็รักกัน โตไวๆนะ
ไม่ได้ยินอ่ะเมื่อกี้ทีมงานมาคุยด้วยอ่ะพูดว่าอะไรอ่ะ
โอ
โต้ ไวๆนะ
โตไวๆนะ
โตไวๆนะ
แค่นี้ยังไม่โตอีกเหรอไม่ใช่ตัวนะหมายถึงความรักของเราอ่ะ